สวัสดีครับ หลายคนคงงงนะครับว่านี่คือใบอะไรนะครับ นี่คือใบทุเรียนเทศตากแห้งนั่นเองนะครับ ตากแห้งในที่นี้นะครับของเราจะไม่โดนแดดเลยนะครับ ของเราจะเป็นการผึ่งลมร้อนแทนนะครับ ซึ่งจะทำให้สรรพคุณของใบทุเรียนเทศเนี่ยยังมีสรรพคุณที่สมบูรณ์แล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่งเรื่องหลายคนคงงงนะครับว่าใบทุเรียนเทศเนี่ยมีสรรพคุณยังไงนะครับสำหรับสรรพคุณของใบทุเรียนเทศนะครับก็มีประโยชน์มากมายนะครับ ใครที่นอนไม่หลับตื่นกลางดึกแล้วนอนไม่หลับนะครับใบทุเรียนเทศช่วยได้นะครับ สามารถเอาไปต้มเป็นน้ำชาอุ่นๆทานก่อนนอนได้เลยนะครับ นอกจากนี้นะครับเขาก็ยังมีสรรพคุณในการต่อต้านเชื้อไวรัส ต่อต้านเชื้อมะเร็ง ลดความดัน ลดเบาหวาน แล้วก็บำรุงร่างกายนะครับ เห็นไหมครับว่าสรรพคุณของเขามากมายเหลือเกินนะครับ แล้วก็ใบทุเรียนเทศตากแห้งของเราเนี่ยสามารถเอาไปต้มทานเป็นเหมือนน้ำชาได้เลยนะครับ ใครที่ชอบทานอุ่นทานร้อนทานเย็นนะครับ ก็ทานได้หมดเลยนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ ใบทุเรียนเทศตากแห้งของเราจะมีสองไซส์นะฮะ ก็คือไซส์ ยี่สิบห้า กรัม แล้วก็ไซส์ ห้าสิบ กรัมนะครับ ถ้าใครอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ทักทายมานะครับ เรามีคำตอบให้นะครับ หรือว่าใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับ ทักทายเรามาได้เลยนะครับ สินค้าเราพร้อมส่งครับ